กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ หน้า 216 นะครับ สมันตปาสาธิกาบาลีหน้า 216 สังโฆ อัชชะกฐินทุสสัง ลภิตวา ปุณทิวเส เทติ เป็นต้นไป สังโฆ สงฆ์ ลภิตวา ได้ อัชชะกฐินทุสสัง ผ้ากฐินในวันนี้ ปุณทิวเส ในวันรุ่งขึ้นจึงได้จึงถวาย นี้ชื่อว่า นิจยสันนิธินะครับ นิสันนิธิแปลว่าสั่งสมนะ เก็บสั่งสมอ่ะนิจยะนี่คำว่าจิท่าในความก่อ สั่งสมความ การเก็บเอาไว้อะนะ เรียกว่านิจยสันนิธิ บทว่านิสักคีเยนะ นิสักคีเยนะ คือ ด้วยผ้าที่ข้ามราตรีนี่แหละพอเก็บเอาไว้ข้ามราตรีเป็นนิตยสันนิธิผ้านั้นก็ชื่อว่ารัตตินิสักคีเยนะ รัตตินิสักคี ผ้าก็เป็นนิสักคีนะครับ แม้ในปริวารคัมภีร์บริวารท่านก็กล่าวว่า ผ้าที่ภิกษุกำลังทำอยู่ นี่เมื่อผ้าที่ภิกษุกำลังทำอยู่กะยิระมาเนกัมมวาจก อรุณก็ขึ้นมาอรุโน อุทิยติก็ขึ้นมา ผ้าชื่อว่านิสกียะ ชื่อว่าเป็นนิสกีนะ บทว่าอากัปปะกเตนะคือ ด้วยผ้าที่ไม่ได้พินทุ ด้วยผ้าที่ไม่ได้แล้วทำพินทุไม่ได้ทำการ ทำกับปะพินทุนะ อันนี้แปลว่าด้วยแล้วก็ใส่ผ้าเข้ามา ถ้าผ้าที่ไม่ได้ ทำกัปปะพินทุนะ อนาทินะ ไม่ได้ทำพินทุนะครับ หรือไม่ได้ให้ทำพินทุอะไรอย่างเงี้ย ในข้อว่าอัญญตระสังฆาติยาเป็นต้นความว่า กฐินังนะครับ อัฏฐตัง กฐินที่กราน ด้วยผ้า ราดเป็นต้นปัจจัตถรนาทีนี้ด้วยผ้าราดเป็นต้น ผืน อื่น นอกจากก็คือเว้นนะครับ เว้นถ้าเปตวาแปลกับหลังนะครับก็แปลว่านอกจากหรือเว้น เว้นผ้าสังคติผ้าอุตราสงและผ้าอันตรวาสก ไม่เป็นอันการนะผ้าที่ไม่ได้การก็ไม่เป็นอันการอนัตถตังโหติ ข้อว่าอัญญตระปัญจเกนะวาอติเรกปัญจเกนะวาความว่า ผ้ากฐิน ที่กรานด้วยกเตนะนี่แหละมั้ง ผ้ากฐินที่กรานด้วยผ้าที่ทำเป็นห้าขัน ผ้ากฐินที่ทำผ้า ให้เป็นห้าขันนี่นะปัญจกานิวาใส่กัตวาเข้ามา จึงใช้ได้นะ ใส่กฐินะทุตสังเข้ามาแล้วก็วัตติย่อมควรหรือว่าใช้ได้ย่อมใช้ได้นะ กฐินะทุตสังเป็นประธานนะครับวัตติจึงใช้ได้นะ ก็แปลว่าผ้ากฐินกเตนะเหรอผ้ากฐินที่กรานด้วย แล้วก็แสดงอัฐมณฑลเนี่ยนะ อันบุคคลกเตนะเหมือนไม่ใช่ประธานนะ เอาอะไรเป็นประธานดี ขอดูไอโยชนานิดนึงนะ นี่ไงกเตนะเนี่ยเป็น อัฏฐตังกฐินังเป็นประธานนะแล้วกเตนะเนี่ยเป็นตัว กรณะนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขึ้นอัฏฐตังกฐินังมาผ้ากฐินที่กราน นะผ้ากฐินที่การแล้วก็กเตนะเนี่ยแปลว่าด้วยนะ ด้วยผ้าที่กระทำแสดงเนี่ยนะกเตนะนี่ใส่ วัดอะไรนะกฐินะวัดสังใช่ไหมกฐินะทุตสังทุตเสนะอะไรเนี่ย ด้วยผ้าที่ตรงนี้นะ ดังนั้นต้องใส่อัฏฐตังกฐินังเข้ามาตามโยชนานะครับเป็นประธานนะครับ ผ้ากฐินที่กรานกเตนะด้วยผ้า ที่ทำ ที่นี่คือเข้ากัตวาก่อนนะ ที่กระทำเป็นห้าขันธ์ปัญจกานิวา หรือทำเป็น เกินกว่าห้าขันธ์นะครับขันธานิเนี่ยนะ แล้วแสดง มหามณฑลอัฏฐมณฑล วัตติจึงใช้ได้นะครับ หิ ด้วยว่า เอวัง เมื่อทำอย่างนั้น หรือเอวัง เอวังกเตเนี่ยนะ เมื่อทำอย่างนั้น จีวรเป็นอันทำได้ อัฏฐมณฑลนะ จึงทำได้ จีวรเป็นอันทำได้มณฑล สมณฑลเนี่ยนะ สมันดรีกะตังโหติ จีวรังนะครับ จีวรจึงเป็นอันทำ อันภิกษุทำให้ได้มณฑล ตัง ฐเปตวา เว้นจีวรนั้นเสีย กฐินที่กราน อัฏฐตังกฐินัง ขึ้นมาเหมือนเดิมตรงนี้ ที่กรานด้วย นี่ด้วยทั้งนั้นเลยนะ ผ้าอื่น อัจฉินนเกนวา ที่ไม่ได้ตัด ทวิติ ทวิติจตุขันธเกนะ หรือด้วยผ้าที่มีขันสอง มีขันสาม มีขันสี่ นวัตติ ใช้ไม่ได้ ข้อว่า อัญญตระปุคคลัสสะอัฏฐารา ความว่า กฐิน อัฏฐตังโหตินะครับ ขึ้นกฐินังมา กฐิน ณ ปฏิเสธนะครับ นู่น อัฏฐตังโหติ กฐิน ณ อัฏฐตังโหติ ไม่เป็นอันกราน ด้วยการกราน อัฏฐาเรนะ ด้วยการกรานของสงฆ์หรือของคณะ เพราะเว้นจากการกรานของบุคคลนะ ปุคคลัสสะ อัฏฐารัง ฐเปตวา ฐเปตวาเนี่ยเดี๋ยวก็เรียงไว้หลังทุติยาวิภัตติ เดี๋ยวก็เรียงไว้หน้านะ แสดงเรียงได้สองตำแหน่ง ข้อว่า นิสีมัตโถ อนุโมทติ ความว่าภิกษุผู้อยู่ภายใน ภายนอกดิ ภายนอกอุปจารสีมาอนุโมทนา อนุโมทติ บทว่า อะหะเตนะ คือผ้าที่มิได้ใช้ ไม่ได้ใช้สอย อปริพุนเตนะ บทว่า อะหะตะกัปเปนะ คือผ้าเทียมใหม่ อะหะตะสะทิเสนะ ผ้าที่ไม่มีอะไรขจัดเนี่ย ผ้าเทียมใหม่ ผ้าอันเช่นกับผ้าใหม่ คือ โสโทเตนะ ผ้าที่ซักแล้ว ครั้งเดียวหรือสองครั้ง เอกวารัง ทวิติกตุง บทว่า ปิโลติกายะ คือ สาตกะเนี่ย ผ้าด้วยผ้าเก่า ที่มีวัตถุไปแล้วนะ ผ้าเก่า บทว่า ปังสุกูเรนะ คือด้วยผ้าบังสุกุลที่เกิดขึ้นในเขต 23 เตวีสติ เขตเต เขตเตสุนะ ในกุรุนทีมหาปัจจรีอรรถกถาวุตตัง แก้ว่า ได้แก่ แก่ว่าแล้วก็ได้แก่ จีวร ด้วยจีวรที่ภิกษุตรงนี้นะ ปังสุกูริยะภิกขุนา จีวรตรงนี้นะครับกตะจีวเรนะด้วยจีวรที่ภิกษุผู้ถือผ้าบังสกุล ทำด้วย ผ้าที่ตนเที่ยวขอมา ทำ กตะนะครับทำด้วยผ้าที่ตนเที่ยวอาหินดะเนี่ยเที่ยว ขอมา ขอมาได้มาเที่ยวขอได้มานะเที่ยวขอได้มา โจรกะภิกขังอาหินดิตวาลัทธะโจระเกหิอันนี้ภาพแบบเนี้ย ด้วย จีวรที่ภิกษุผู้ถือผ้าบางสกุลกตะกระทำแล้ว ด้วยผ้าโจรกะโจระเกนะเนี่ยนะโจรกะด้วยผ้าที่ตนเที่ยว ขอผ้า เที่ยวตนพิคธาในความขอที่ตนเที่ยวขอ จึงได้มานะโจรกะนี่แปลว่าผ้านะ ผ้าอันโจรลักไปอะไรเนี่ยจุลธาตุหรือเปล่า หรือไม่ใช่ จุลมันเป็นรอเรือนะนี่เป็นรอลิง หรือว่าโจรชิงเอาไป หรือว่าจุลธาตุในความเคลื่อน บทว่าอาปะนิเกนะความว่า ทายกเก็บคเหตวา ปฏิตะติโลติกังเก็บผ้าเก่าปฏิตะ ปิโลติกังผ้าเก่าที่ตกปฏิตะที่ตก ตามประตูร้านตลาดนะอาปนเนี่ย ร้านตลาดอาปนทวาเล แล้วถวายเพื่อ กฐิน กฐินนั้นกฐินที่กรานด้วยผ้านั้นเตนะนะวัตติย่อมใช้ได้ ใส่ อัฏฐตังกฐินังเข้ามาเป็นประธานของวัตตินี่นะครับ บทที่เหลือบัณฑิตพึงทราบ โดยความวิปลาสแผ่กัน จากคำที่กล่าวมาแล้ววุตตะ ปณะแต่ว่าอิมัสมิงฐาเนในที่นี้ อรรถกถาสูในอรรถกถาพระอูสูมากหลาย วุตตังท่านกล่าวคำเป็นต้นว่า ตีกตีธรรมาทำเท่าไหร่ชายติย่อมเกิดขึ้น สหกับ กฐินัสสะอัฏฐารา กับพร้อมกับการกรานกฐิน ตังสัพพังคำนั้นทั้งหมด พระธรรมสังคหกาจารย์ อารูหัง อารุณหัง ยกขึ้น สู่พระบาลีในคัมภีร์บริวารไว้แล้ว อารุณหังนี่คุมนะ ตัสมาเพราะฉะนั้น เวทิตพังบัณฑิตพึงทราบ ตามนัยยะที่มาแล้วในคำบาลีคัมภีร์บริวารนั้นเถิด อันนี้เขาละไอตัวตังคำนั้นนะพึงทราบคำนั้นจะใส่วจนังมาด้วยก็ได้นะครับเวทิตพัง หน้า217หิเพราะว่า ข้อความไลๆกินจินะครับ ข้อความลายๆแห่งกฐินัตถารสะแห่งการกรานกฐิน ปริหายติจะเสียหายไป เพราะคำที่อวุจจะมาเนนะเพราะไม่กล่าวคำนั้น ในที่นี้นะก็หาไม่ได้นะนะปฏิเสธในปริหายติ อาหะทัสเสตวา พระผู้มีพระภาคทัสเสตวาคันทรงแสดงเอวังกฐินถารังการกรานกฐินอย่างนี้แล้ว บัดนี้ทัสเสตรงเพื่อจะทรงแสดง อุปารัง การรื้อนะการรื้อกฐินนะอุปารังการรื้อจึงตรัสพระดำรัสเป็นต้นว่า กทัญจะภิกขเวอัปพะตังโหติกฐินัง วินิจฉัยในคำนั้นตถะบัณฑิตพึงทราบดังนี้ มาติกาที่ชื่อว่ามาติกานั้นก็ได้แก่ มาตโลหัวข้อ มาติกามาติกาก็มาตโล อัตโถอธิบายว่า ชะเนติโยแม่บทชะเนติโยนี่แม่บท หิจริงอยู่ เออัฏฐะชเนติโยหัวข้อหรืออะไรที่ก็แปลเมื่อกี้แม่บทนะชเนติโยแม่บทชเนติโยแม่บทก็แปลว่าหัวข้อก็ได้แม่บทก็ได้แม่บทอัฏฐะทั้งแปดเอตานั้น เหล่านั้นนะกฐินุภารังโหติ ยังการรื้อกฐินให้เกิดขึ้นอ๋อชเนติโยนี่น่าจะเป็นตัววิกติกตาหรือเปล่า ฉะนั้นหัวข้อทั้ง8ก็คืออัฏฐมาติกานะ เอตาอัฏฐมาติกามาติกา หรือหัวข้อทั้ง8เหล่านั้นชเนติโยเป็นสิ่งยังการรื้อกฐินให้เกิดขึ้นโหนติย่อมเป็น ตาสุในมาติกาเหล่านั้น ที่ชื่อว่า ปักกะมะนันติกา ปักกะมะนันติกา เพราะอรรถวิเคราะห์ว่า มีความหลีกไปเป็นที่สุด มีความหลีกไปเป็นที่สุดนี่ไงปักกมนังนะความหลีกไปอันโตเป็นที่สุด ก็คือความหลีกไปเป็นที่สุดแห่งของเขาเนี่ยของเขาของมาติกานั้นน่ะมาติกานั้นจึงชื่อว่ามีความหลีกไปเป็นที่สุด ปักกะมันมนันติกามีความหลีกไปเป็นที่สุดปักกะมนะแปลว่าความหลีกไปมีความหลีกไปเป็นที่สุด หมายถึงพวกมาติกานะ มาติกาที่จะเป็นเหตุให้ต้องรื้อกฐินนะ รื้อกฐินนะ เรียกกฐินดอกมั้งตรงเนี้ยไม่แน่ใจนะ มาติกาแม้ที่เหลือ เสสาปิ บัณฑิตเวทิตภาพึงทราบเอวังอย่างนี้ บทว่าณปัจเจตสังปัจเจตสัง คือ อาคมิสังณคมิสังเราจักไม่มาอีกณปุณอาคมิสัง นี่เป็นอัตโนบทนะแทน จักกันไหมเอยยาภวิสันติสัสติสัสติสัสสิสัสสะสัสสามิแทนสัสสามินะ ลงสสังแทนสัสสามิขึ้นอาหังมาเป็นประธานปณะก็เอตัสมิง ปักกะมะนันติเกกฐินุทาเร ก็ในการรื้อกฐิน มีการหลีกไปเป็นที่สุดอิมัสมิงนี้ จีวรปริโพโทจีวรปริโพธชิตสติย่อมขาดปฐมังกร อาวาสะปริโพโทอาวาสปริโพธชิตสติย่อมขาดปัจฉา ในภายหลัง ที่จริงอยู่ ภิกขุเมื่อภิกษุปักกมะโตหลีกไปแล้วเอวังอย่างนั้นจีวรปริโพโทจีวรปริโพธ ชิตชติย่อมขาด อันโตสีมายังในภายในสีมา อาวาสปริโพโทอาวาสปริโพธชิตชติย่อมขาดสีมาติกะมาจติกะเมใน ขณะ ล่วงสีมาเข้ามา จะก็ อันหนึ่งก็ได้จะอันหนึ่ง หรืออันที่จริงนะ อันหนึ่ง ปริวาเลในคัมภีร์บริวารวุตตังปีแม้ท่านก็กล่าวว่า กฐินุถาโรการรื้อกฐิน ปักกะมะนันติโกมีการหลีกไปเป็นที่สุด วุตโตพระผู้มีพระภาคเจ้า อาทิตย์จะพันธุนาผู้เป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ตรัสไว้แล้ว เมื่อภิกษุหลีกไปด้วยคิดว่า นี่เติมเนื้อความเข้ามานะครับ อาหังเรา วิสัชชิตสัง จักละทิ้งหรือจักสละทิ้ง ซึ่งเอตังนะ อาวาสนี้ ดังนี้ มีสถิติเข้ามา จีวระปริโพโทจีวรปริโพธปัทมังฉิตชติย่อมขาดก่อน ตรงนี้ก็เมื่อภิกษุอีก เมื่อภิกษุหลีกไปใส่มานะครับด้วยคิดว่า เราจะทิ้งอาวาสนี้เสียใส่มาสองครั้งนะวิสัชจิตเราจะทิ้งอาวาสนี้เสียเราจะทิ้งอาวาสนี้เสีย คิดว่า เราจะทิ้งอาวาสนี้เสียอ๋อไม่ต้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาครั้งเดียวนี่ไม่ต้องขึ้นประโยคเข้ามา จีวรปริโภทขาดก่อน ปัจฉาอาวาสปริโพโทฉิตชติอาวาสปริโภทย่อมขาดในภายหลัง นะในโยชนาเนี่ยเขาน่าจะมีนะปักกมโตเนี่ย แปลไม่ได้ก็ต้องดูโยชนานะครับสองบทว่าจีวรังอาทยะความว่า ถือเอา จีวรที่ยังไม่ได้ทำอากตะจีวรังแล้วก็หลีกไป เติมเข้ามา ไม่ต้องใส่ก็ได้ บทว่าพหิสีมาคตัสสะคือคตัสสะนี่นะผู้ไปสู่วัดอื่น ที่ใกล้เคียงสามันตัง สองบทว่าเอวังโหติคือ ความว่าก็ได้ ลำพึงอย่างนั้นความลำพึงอย่างนั้นเอวังตัวนี้นะปริวิตกกัง ความลำพึงอย่างนั้น เอวังนะครับโหติย่อมมีทิสวาเพราะเห็น เสนาสนะผาสุกัง เสนาธนะที่ผาสุกสหายสัมปติงหรือสหายสมบัติตัสมิงวิหาเลในวัดนั้น ปณะส่วนว่า กฐินุถาเร ทาเรการรื้อกฐิน นิฐานันติเกที่มีความเสร็จสมบูรณ์เป็นที่สุดที่มีความเสร็จเป็นที่สุดนะนิติตะ นี้ อาวาสปริโภทโพธังปฐมังจิตทติ อาวาสปริโภทขาดก่อนโสหิจริงอยู่อาวาสปริโภทนั้นณปัจเจตสันติ ไม่ใช่ดิวิภัตติไม่ตรงกัน จิตทติย่อมขาด จิตเตอันนี้เป็นอะไรไหนนะ อุปปันนมเต ในขณะ สักว่าเกิดความคิดในจิตขึ้นว่าเราจักไม่กลับละนะ ปัจเจสติเราจักไม่กลับละ เท่านั้น บุตตังปิเจตัง อันที่จริงในคัมภีร์บริวาร ท่านก็กล่าวว่าวุตตังนะครับ กฐิอานิฐานันติโกกฐินุทธาโร การรื้อกฐินมีความเสร็จเป็นที่สุด วุตโตอาทิตจะพันธุนาพระสุคตเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ตรัสไว้แล้ว เมื่อภิกษุหลีกไปตรงนี้นะ ด้วยคิดว่าตรงนี้ใส่ปักกมันโตมาเหมือนข้างบนนะปักกมันตัสสะมั้ง ปักกมันปักกมะปักกมันโตน่าสักกับสะเป็นโตนั่นแหละเมื่อภิกษุเป็นอนาทรหลีกไปด้วยคิดว่าอาหังเราวิสัชชิตสังจักเสียสละเอตัง อาวาสนี้เสีย อาวาสปริโพโทปะทะมังจิตทติอาวาสปริโพธขาดก่อนจีวเรนิติเตเมื่อจีวรเสร็จแล้วจีวรปริโพธย่อมขาดไป โอเคครับถึง หน้า218เดี๋ยวมีโอกาสก็มาแปลกันต่อนะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ